ดู SUV ของค่าย MG นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าราคาถูกมากๆนะครับ ได้ออปชั่นแบบเต็มๆเลย คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ MG ZS ครับ 1.5 รุ่น X ครับนะเกียร์ออโต้ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยออกเดือน 12 ปี 2019 เลย แล้วเป็นรถมือเดียววิ่งแค่ 90,000 โลนะ มาด้วยสีขาว รุ่นท็อปตอนนั้นลูกค้าซื้ออยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีหลังคา panoramic glass roof มีกล้องมองหลัง มีฝาท้ายไฟฟ้า คือระบบ iSmart คือ เฮ้ย ออปชั่นมันเกินราคาค่าตัวมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาเหลือแค่ 200,000 กว่าบาท คือมันซื้อจับง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้งานโอเคเหมือนกันนะฮะในราคานี้ ในส่วนของกระจังหน้าครับ MG ต้องบอกว่าดีไซน์กระจังหน้าของเขาเนี่ยกระจังขนาดใหญ่ต้องบอกว่าดูดีนะ ดูสวยสปอร์ตนะครับ รวมถึงกันชนหน้ามีสเกิร์ตตัดด้วยสีแดงนะครับ มีไฟตัดหมอก ไฟหน้าเป็นแบบไฟ daytime มีไฟ LED แล้ว คือออปชันให้มาครบเลยนะ สวยนะเป็นทรง SUV ที่ใหญ่ยกสูงนะฮะ ไปได้ทุกที่ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินนะครับ ก็ถือว่าอัตราการเร่งก็โอเคเลยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กครับ ตัวท็อปสุดจะเป็น 5 ก้านดำปัดเงาครับ ตัวนี้มาพร้อมกับยางขอบ 17 เลยนะฮะ มาพร้อมกับยางปี 2022 โยโกฮาม่าครับ ยางดีเหมือนกันนะ ดูดอกยางพร้อมใช้งานนะครับ ก็วิ่งน้อยด้วย 90,000 โลนะ ด้านข้างเนี่ยมีราวหลังคาสีเงินนะฮะ มีสเกิร์ตด้านข้าง มีโป่งกาบประตู คือดูเต็มดูสวย นี่คือรุ่นท็อปสุดนะฮะ ในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวปรับพับไฟฟ้าได้นะฮะ โอ้โห ครบ โอ้โห ดูดิ ดิสเบรก4ล้อนะฮะ ล้อแม็กก็สวย ชุดแต่งก็มี โอ้โห แล้วดูข้างหลังดิ สเกิร์ตปลายท่อโครเมียม คือชุดแต่งเต็มเลยอะนะฮะ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีเสาอากาศครีบฉลามสีดำ คือครบเลย ไฟท้าย LED นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ก็มีมาให้นะครับ มีไฟทับทิมตัดด้วยโครเมียม ดูสวยงามมากๆนะครับ โลโก้คำว่า iSmart นี่คือรุ่นท็อปสุดนะฮะ ZS นะฮะ นี่ฮะ อุ้ยโทษที มันเป็นไฟฟ้าโทษทีนะฮะ กดปุ๊บเปิดเลยนะฮะ ก็นี่พื้นที่เก็บของโคตรกว้างนะครับ SUV พับเบาะราบได้นะครับ แล้วดูดิ มันลึกเข้าไปข้างในอ่ะ มันลึกลงไปข้างล่างอีกอ่ะนะฮะ ต้องบอกว่าพื้นที่การเก็บของค่อนข้างดีเลย แล้วดึงขึ้นมา มียางอะไหล่ด้วยนะ พร้อมออกต่างจังหวัดนะครับ นี่ฮะ เครื่องมือต่างๆนะฮะ คุณดูได้เลยว่า โอเคเลยอ่ะ โครงสร้างนี่หลุมเดิมไม่มีพ่นสีนะครับ คือเรื่องชนหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ แต่มีทำสีบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โอเค ด้านข้างมีตะข่ายบังของมีช่องเก็บของสองฝั่งเลยนะครับ นะ มี scuff plate ของ MG ZS กันรอยนะครับ สวยงามนะฮะแล้วก็นี่ฮะให้ดูตะคงตะเข็บก่อน ต้องบอกว่า ไอ้เรื่องหนักๆไม่มีแน่นอนนะ เดี๋ยวจะมีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้น็อตฝาท้ายก็ไม่ได้แกะนะ น็อตฝาท้ายก็ไม่ได้แกะนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวลองปิดนี่ฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าครับผมนี่ฮะ แค่กดปุ่ม นี่ฮะสะดวกสบายได้ออปชั่นครบ ตรงนี้ฮะจะมีลูกค้าจะมีทำสีตรงชิ้นนี้ เพราะว่าเจ้าของเก่าบอกมาเลยว่า มีตรงนี้มีเบียดมานะครับ มีทำสีบ้างนะฮะต้องบอกว่า ไม่ได้อุบัติเหตุหนักจนร้ายแรงขนาดนั้น แต่ว่าชิ้นนี้มีทำสีนะครับ แต่ว่าน็อตฝาท้ายไม่แกะผมหลุมอะไหล่ตรงนี้สวย ผมว่าโอเคนะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ในเรื่องของชนหนักเนี่ยอาจจะตัดออกไปได้เลยนะครับ ก็มีปัจจุบันก็ยังมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ผมต้องบอกว่าผมขายตามสภาพในราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ยนะฮะลองเข้ามาคุยมาต่อรองกันนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ภายในเนี่ยเกินราคาครับ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมด เป็นเบาะออกสีน้ำตาลสวยงามนะครับ มีระบบ central lock กระจกไฟฟ้านะฮะ scuff plate โมเสMG ZS นะยังไม่แกะนี่นะ ยังไม่แกะฟิล์ม มาดูดิ ช่องแอร์ทรงกลม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้หมดนะครับ ปรับความสูงของไฟหน้าได้ นี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดถังน้ำมัน ปุ่มเปิดฝาหน้านะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ iSmart นะฮะ ควบคุม multifunction 2ฝั่งเลย แล้วดูสภาพพวงมาลัยยังสวยๆอยู่เลย โลโก้ MG ต้องบอกว่าพวงมาลัยเขาทำสวยนะ แต่ด้วยดำเงานะครับ แล้วก็มีตัดด้วยสีเงิน ดูสปอร์ต หน้าจอครับ โอ้ ไมล์แค่ 89,000 โลเองนะฮะ 89,000 โลตีไป 90,000 โลแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเป็นดิจิตอลซ้ายขวาเป็นเข็มนะฮะ คอนโซลอย่างที่บอกสวย เป็นสีน้ำตาล นะฮะ บุด้วยหนังนะครับ สวยเลย กุญแจเป็นแบบ keyless push start นะฮะ keyless push start แล้วนะฮะตัวนี้ ตัวท็อปนะเนาะ นี่ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือนี้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ ในส่วนของเดี๋ยวนะผมปิดไฟหน้า ตรงนี้ ในส่วนของหน้าจอฮะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วนี่คือตัวท็อปแล้วนะฮะ ให้มาครบมัลติมีเดียเล่นไปเลยนะ ตรงกลางนี้ก็อันนี้เป็น Kevlar สวยๆ ดูสปอร์ต ช่องแอร์2ช่องตรงกลาง ข้างล่างเป็นปรับแอร์นะฮะ ล่างลงไปมีช่องเสียบ USB อีก2ช่อง เกียร์ออโต้นะฮะ ช่องวางแก้ว2ช่อง ช่องวางของตรงนั้นอีกนะ โอเคแพนต่อต้องบอกสภาพข้างในสวยเลยนะ เพราะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของมา turn รถของผมเองนะฮะนี่ฮะเบาะหนังทุกตัวเนี่ยสวยครับ แล้วต้องบอกว่าผมชอบสีเบาะนะเขามีความเป็นดำตัดด้วยน้ำตาลเนี่ยคุณดูดิ นี่ดำตัดด้วยน้ำตาลนะสวยนะแล้วปีกเบาะอะไรก็ไม่ได้ขาดนะครับสภาพดีนะฮะ นะใครหารถใช้แบบเน้นเก็บของเยอะๆใส่ของเยอะๆหลังคาครับลืมให้ดูเลย เป็นหลังคาแก้วทั้งกระจกทั้งหน้าและหลังอ่ะดูดิเดี๋ยวนะหลังคาเนี่ยเป็น panoramic glass roof เปิดปิดม่านด้วยไฟฟ้าด้วยนะนี่ม่าน เดี๋ยวนะกดมา อันนี้ม่านนะครับเอา ทำไมมัน นี่ฮะถ้าม่านเนี่ยผมจะ นี่ปิดม่านนะฮะอันนี้ผมกดให้ดูก่อนว่ามันมีม่านไฟฟ้าด้วย ยังไม่พอฮะ เดี๋ยวจะมีหลังคาซันรูฟไฟฟ้าด้วยครับ นี่ครับ คุณดูดิเกินราคาไหมล่ะ เหลือเชื่อนะ โอ้โหดูดิ นะ เกินราคานะแล้ววิ่งน้อยด้วยคันนี้นะมือเดียว มาดูด้านหลัง ไม่เล็กนะครับคันนี้นะนี่ดูช่องวางขาก่อน เหลือเยอะมากๆนะครับพับเบาะราบได้นะ เบาะหนังสวยทุกตัว และที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอด เดี๋ยวผมให้ดู book service นะฮะ โอ้โหนี่คันนี้นี่มาดู นี่คือ book service ครับผม สมุดต่างๆนะก็ต้องบอกว่านี่คือ book warranty เจ้าของเก่าเนี่ยไม่ธรรมดาเข้าศูนย์ตลอดครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนอันนี้ปิดชื่อก่อน นี่ฮะคันนี้เป็นตัว X นะ ZXX ตัวท็อปนะสีขาวรถออกเดือน12วันที่23ปี2019นะ62คือ2019รถออกปลายปี2019นะฮะ โอ้แล้วก็ยังไม่พอเดี๋ยวนี้มี ให้ดูประวัติการ service คุณไม่ต้องกลัวกรอไมล์เพราะว่านี่ฮะเขาเข้าศูนย์ MG ตลอด 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 8 70,000นะ 76,000 76,000เสร็จ มาหน้านี้ 80,000นะ 83,000ตอนนี้ยังไม่ถึงระยะเข้าเลยด้วยซ้ำยังเหลือระยะอยู่ สบายใจได้นะครับมีคู่มือต่างๆใช้งานครบเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1,500 ซีซีนะครับเบนซินนะฮะก็114แรงม้าอัตราเร่งโอเคเลยนะ นี่ฮะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะใช้งานได้ปกตินะครับ มีแกะทำสีบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบชัดเจนให้ดูนะฮะก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงหน้าครับมีการแกะทำสีบ้างนะ แล้วก็มีฝั่งนี้ไม่ได้แกะแก้มฝั่งนี้ไม่ได้แกะนะฮะตรงนี้ยังเดิมอยู่คานหน้าเดิมนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับมีเพียงแค่แกะทำสีมีการเคลมสีนี่ป้ายมก.ยังอยู่นะครับเนี่ยตัวคานหน้าไม่มีเบี้ยวนะฮะเดิมๆเนี่ยรูยังกลมสวยนะครับมีแกะทำสีชิ้นนี้ แต่สังเกตนะฮะพื้นสีด้านในยังเป็นสีด้านๆอยู่นะครับผมต้องบอกว่าเพียงแค่แกะทำสีเท่านั้นเนาะเพราะว่าเจ้าของเก่าก็อาจจะมีแบบมีเฉียวบ้างมีอะไรบ้างนะแค่นั้นเองนะฮะ แต่ว่าหนักๆอ่ะรับประกันได้นะเจ้าของเก่าก็ยืนยันกับผมมาเลยว่าไม่เคยชนหนักใดๆนะฮะผมแล้วก็แถมยังย้ำกับผมว่าคันนี้เขาดูแลรักษาแบบดีมากๆเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ใช้เองมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับก็ต้องบอกว่า เรื่องของประวัติคันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยนะ มือเดียวเท่านั้น แล้ววิ่งแค่ 89,000 โลเท่านั้นนะ ก็ใครสนใจคันนี้โทร 0874408888 นะครับ ดูรถที่โยรัชดา by คุณแบงค์นะครับ อยู่ตรงพระราม9แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ